ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำเกี๊ยวกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูบดนะครับใส่หมูบดไปก่อน ตามด้วยมันหมูนะครับ มันหมูนี่ก็จะเพิ่มความนุ่มให้กับเกี๊ยวของเรานะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของขิง ขิงแก่นะครับ สับหยาบได้ละเอียดได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะขยำขิงกับส่วนผสมของมันหมูกับหมูบดก่อนนะครับ เพื่อให้ขิงดับกลิ่นคาวของหมูนะครับ ขยำให้เท่ากันเลย ตอนนี้นะครับส่วนผสมของทั้งสามอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสนะครับ ผมจะใส่เครื่องไปก่อน อันนี้จะเป็นแห้ว ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เป็น option นะครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมของของแห้งกับหมูให้เข้ากันก่อนครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสต่อไปเลยนะ ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำมันงานะครับ อันนี้เพิ่มความหอมเลยนะ สำหรับเกี๊ยวกุ้งนี่ต้องใส่เลยนะ น้ำมันงาหอมมาก ผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมพับเกี๊ยวกันครับ เวลาเราพับเกี๊ยว เราก็ใส่ในส่วนของตัวส่วนผสมของหมูบดลงไปก่อนนะ ใส่ประมาณสักห้ากรัมได้ ก็คือใส่ที่ฝั่งเดียวแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ก็นำกุ้งนะครับมาวางแบบนี้ครับ แล้วก็นำไข่ขาวนะครับมาทาแบบนี้เลย ทาช่วงขอบนะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็พับเข้ามา พับตรงมุมนะครับ มุมแหลมๆให้เข้ากันก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่จับความสวยงามนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆจัด จัดความสวยงามไปนะครับ เนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็ใส่สาหร่ายคอมบุลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มสาหร่ายคอมบุสักประมาณห้านาทีครับ ตอนนี้ผมต้มสาหร่ายคอมบุมาครบห้านาทีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ปลาโอแห้งหรือปลาคาซึโอะนะครับลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ อันนี้แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ใส่ข้าวโพดเข้าไปครับ ตามด้วยต้นหอม สาม ต้นนะครับ ใส่ไปทั้งต้นเลยแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ให้กลิ่นของเครื่องแต่ละตัวออกมาสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วเราถึงค่อยตักเครื่องต่างๆออกนะครับ ตอนนี้น้ำสต๊อกของเราก็เดือดแล้วนะครับ เราเราตักน้ำสต๊อกแบ่งออกมานะ ในการปรุงก็ใส่ผงผัดไปครับ เวลาใส่ผงผัดนะครับ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะ รสชาติจะได้ไม่เค็มจนเกินไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเตรียมทำเกี๊ยวกันเลยครับ ต่อไปเราก็เตรียมมาลวกเกี๊ยวกันเลยนะครับ ใส่เกี๊ยวลงไปเลย ตอนนี้เกี๊ยวกุ้งของเราก็สุกแล้วนะครับ เราลวกกวางตุ้งด้วยนะครับ ลวกไม่ต้องนานนะครับ สำหรับกวางตุ้งก็ลวกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีพอครับ ผักเราลวกเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมา น็อกน้ำเย็นไว้ด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกี๊ยวกุ้งของเรานะครับ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยนะ ชิมก่อนเลยดีกว่า เตะจมูกมากอะกิน อร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับเกี๊ยวกุ้งสูตรนี้นะ เป็นเมนู work from home ง่ายๆเลยนะครับ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยสามารถทำขายได้ด้วย เดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดในกรณีเราทำขายสูตรนี้เนี่ยเราควรจะขายเนี่ย จานหนึ่งเนี่ยหรือว่าชามหนึ่งเนี่ยใช้เกี๊ยวกี่ชิ้นดีนะครับ แล้วก็ ชามหนึ่งเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลยนะครับทำง่ายแบบนี้ต้องจัดเลย เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ดูวิธีการทำเกี๊ยวกุ้ง น้ำซุปปะโอ หรือน้ำซุปชาบูแล้วนะครับ เรามาดูการคำนวณต้นทุนนิดนึงนะครับ เวลาที่ผมทำเมนูที่มันมีส่วนผสมหลายอย่าง เช่น เกี๊ยวน้ำซุป ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมีกรรมวิธีในการทำที่เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยครับ ผมจะแบ่งเป็นตารางเลยเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณต้นทุนนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นสามตารางด้วยกัน ตารางแรกเนี่ยจะเป็นตารางของน้ำซุปปลาโอ หรือน้ำซุปชาบูนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของเกี๊ยวกุ้งนะครับ แล้วตารางสุดท้ายจะเป็นการประกอบร่างของในส่วนของเกี๊ยว แล้วก็น้ำซุป ซึ่งมีกวางตุ้งเอยต้นหอมซอยเอยจะอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตารางคำนวณต้นทุนน้ำซุปกันนะครับ ก็วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีในส่วนของน้ำสะอาดนะครับ สาหร่ายคอมบุ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วน้ำซุปปลาโอเนี่ยถ้าเอาง่ายเลยนะ แค่น้ำต้มใส่ปลาโอแห้ง แค่นี้ก็จบแล้วก็ถือว่าใช้ได้ละนะครับ แต่ว่าในสูตรนี้ผม ใส่เครื่องเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะมีเห็ดหอมด้วยนะครับ เป็นเห็ดหอมแห้ง ต้นหอมนะครับ แล้วก็ผงผัดที่เวลาเราปรุงน้ำซุปผมเอามารวมอยู่ในตารางของน้ำซุปนี้เลยนะครับ ต้นทุนนะครับ ตีไปว่าน้ำที่เราใช้ สี่ ลิตร หรือ สี่พัน กรัม เฉลี่ยคร่าวๆนะ เวลาต้มมาแล้วเนี่ยตีไปว่าให้เหลือน้ำสักประมาณ สามจุดแปด ลิตรละกันนะครับ ต้นทุนหรือว่าใช้เงินไปประมาณ สี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ต่อไปมาดูในส่วนของตารางคำนวณต้นทุนเกี๊ยวบ้างนะครับ เกี๊ยวกุ้ง ก็วัตถุดิบก็แจกแจงไว้ในคลิปแล้วนะครับ นิดนึงนะครับที่จะให้ดูก็คือในส่วนของกุ้งขาวเนี่ยโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ผมนับจำนวนตัวได้ประมาณ หกสิบสอง ตัว ผมตีค่ายิวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะผมนับเป็นจำนวนตัวนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเรานับเป็นกรัมแน่นอนว่ากุ้ง หนึ่ง กิโลเนี่ย เวลาเราแกะเปลือกแกะหัวให้เหลือแต่ตัวเนี่ย บางทีเนี่ยค่ายิวมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำหนักหายไปเยอะเลยนะครับ หายไปกับเปลือกนั่นแหละนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยทำได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นของเกี๊ยวกุ้งนะ อยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ นะครับ ทีนี้มาดูตารางสุดท้ายเป็นตารางประกอบร่างทำเป็นเกี๊ยวน้ำหนึ่งถ้วยนะครับ ผมจะใช้เกี๊ยวกุ้งทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ มีกวางตุ้งประมาณสัก สิบห้า กรัม อันนี้เผื่อๆละ แล้วก็น้ำซุปนะครับ สามกระบวยก็ประมาณสัก สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม มีต้นหอมซอยนิดนึง น้ำมันงานิดนึงนะครับ ค่ายิวเนี่ยของในตารางนี้ผมใส่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีค่ายิวที่เราใส่ไว้ในตารางแต่ละตารางแยกย่อยไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในตารางนี้ผมใส่ค่ายิวไปประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของอื่นๆผมมีค่าเผื่อไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเผื่ออื่นๆเนี่ยประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าบรรจุภัณฑ์ค่าจิปาถะค่าน้ำจิ้มเครื่องปรุงนะครับ ก็เผื่อๆไว้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้นะครับ ในตารางนี้ผมคำนวณ หนึ่ง ชามนะ หนึ่ง พอชั่น ที่ใช้เกี๊ยว ห้า ตัวนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาท สิบแปด สตางค์ อ่ะ มาดูราคาขายสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ เวลาเราขายราคาปกตินะครับ ก็คือ ห้าสิบ บาท ก็จะได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบสองบาท แปดสิบสอง สตางค์นะครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ เกี๊ยวกุ้งน้ำซุปปลาโอ หรือเกี๊ยวกุ้งน้ำซุปชาบูนะครับ ก็เป็นเมนูที่ดูวิธีการทำแล้วไม่ยากนะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบความกรอบของกุ้งนะครับ ก็เปลี่ยนจากกุ้งสดเป็นกุ้งแช่แข็งก็ได้นะครับ เพราะกุ้งแช่แข็งเนี่ยมันจะกรอบหน่อย มันจะเป็นกุ้งแบบใสๆกรอบๆนะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่สำหรับผมผมว่ากุ้งสดอร่อยดีนะครับ ก็ลองนำสูตรนี้ไปทำกินดูนะครับ ในช่วง work from home หรือใครที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายก็สามารถทำได้เลยนะครับ